สิ่งสำคัญให้ปลอดภัยไกลโควิด
กระดกลอลิงทำไม
นอกเหนือจากการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือการสวมหน้ากากอนามัย ยังมีมาตรการ Social Distancing เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่เราต้องพึงปฏิบัติ อ่ะ แล้ว Social Distancing คืออะไร Social Distancing ก็คือการเว้นระยะห่างทางสังคมซึ่งกันและกัน ไม่อยู่ใกล้กัน ไม่อยู่ชิดกัน อย่างน้อยห่างกันคนละ 2 เมตร เพื่อเป็นการชะลอหรือลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา อ่ะ สมมุติว่ามีคนติดเชื้อขึ้นมาคนหนึ่ง กักตัวก็ไม่ ออกมาเดินเพ่นพ่านใกล้ชิดคนนู่นคนนี่ ไม่เว้นระยะห่างทางสังคมเลย เจอเคสแบบนี้เชื้อนี่ก็ยิ้มแฉ่งเลย เอ็งเสร็จข้าแน่เจ้ามนุษย์ เชื้อก็กระจายบานกันทั้งอำเภอติดนู่นนี่นั่นไปเรื่อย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 ดังนั้นก็เว้นระยะห่างทางสังคม ใครป่วยก็ไปพบแพทย์ ไม่อยากเสี่ยงก็อยู่บ้าน จากกราฟแสดงให้เห็นว่าหากใช้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาด สามารถช่วยลดชะลอจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละเดือน ดังนั้นก็ห่างกันสักนิดครับ ห่างกันคนละ 2-3 เมตร ไม่ว่าจะอยู่บ้านทำงานหรือออกไปข้างนอก ลดการแพร่ระบาด โอกาสเสี่ยงติดเชื้อ
ห่างกันสักนิด
ห่างกันสักนิด เพื่อใกล้ชิดกันใหม่
ห่างกันเพื่อกันและกัน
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 ห่างกันสักพัก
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 ห่างกันสักพักเพื่อกันและกันนะคะ
ครับและเราจะห่างกันและกันเพื่อความปลอดภัยของพวกเรากันเลยนะครับ เย้